วันนี้ผมได้เดินทางมาไหว้หลวงปู่ปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นวัดที่มีพื้นที่ใหญ่มากเลยนะครับ มาถึงก็ไหว้พระที่อยู่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเขามีดอกไม้ธูปเทียนเตรียมไว้ให้พร้อมเลย มีบทสวดคาถาเงินล้านฉบับหลวงปู่ปานไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไหว้แล้วก็สวดตามได้เลยนะครับ หลังจากที่ไหว้แล้วก็แปะทองที่องค์พระเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินไปด้านในนะครับ จะมีองค์รูปเหมือนหลวงปู่ปานอยู่ด้านในนะครับ ให้เราไหว้อธิษฐานจิตต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ปานนะครับ ปั้นเหมือนมากเลยนะครับ ปั้นขนาดเท่าองค์จริงสมัยที่หลวงปู่อยู่เลยนะครับ แล้วก็ยังมีโกศที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่ปานด้วยนะครับ หลวงปู่ปานเนี่ยท่านเป็นพระอริยสงฆ์แล้วนะครับ เวลาเผาเนี่ยก็จะเหลืออัฐิธาตุนะครับ เดินมาต่อด้านในนะครับ จะเจอเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ พร้อมกับโบสถ์หลักนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เขามีให้ลอดใต้โบสถ์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราจะลอดใต้โบสถ์นะครับ ต้องมาถึงก่อนบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ พอดีผมเพิ่งมาถึงสี่โมงเย็นแล้วนะครับ โอ้เสียดายมากเลยครับ อ่ะเราไปถวายสังฆทานกันต่อเลย ตรงนี้เขาจะมีโซนวัตถุมงคลของทางวัดด้วยนะครับ ค่อนข้างคึกคักเลยนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ปานเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยนะครับ มีตั้งแต่เหรียญเลยนะครับ แล้วก็รูปหล่อนะครับ และยังมีองค์ที่เป็นหลวงปู่ปานทรงครุฑทรงไก่ทรงเม่นนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นที่นิยมมากเลย เพราะว่ามีเอกลักษณ์และก็พุทธคุณเฉพาะด้านนะครับ นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเช่าบูชาได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ทางวัดมีให้เช่าบูชานะครับ จะเป็นรุ่นยกช่อฟ้านะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพื่อนๆสามารถมาดูกันได้เลยนะครับ หลังจากไหว้พระแล้วดูวัตถุมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากราบลาหลวงปู่ปานนะครับ เพื่อที่ได้เดินทางกลับไปทำธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมานะครับ พร้อมกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ดูคลิปจบก็ขอให้เฮงรวยๆทุกคน